สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวมาริโอ ยูรอฟสกี้โค้ชสุดเกรียนผู้เป็นที่รักของแฟนบอลเมืองทอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็มีเหตุดราม่าเกิดขึ้นนะครับเป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยบุกไปเอาชนะบุรีรัมย์ไม่ได้ถึงถิ่นสามประตูต่อสองความเดือดนอกจากเรื่องของผลสกอร์ที่บุรีรัมย์แพ้คาบ้านแล้วนั้นก็คือการให้สัมภาษณ์หลังเกมของอเล็กซานเดรกามาอดีตกุนซือของเมืองทองที่ไปคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยนั้นของกามาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ถึงมาริโอ ยูรอฟสกี้ออกแนวจิกกัดเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่า มันไม่ได้หมายความว่ามาริโอเนี่ยชนะได้สองเกมจะกลายเป็นโค้ชที่ดีเขาเนี่ยยังไม่มีลายเส้นด้วยซ้ำไปการเปลี่ยนโค้ชมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาเดี๋ยวมาคอยดูกันว่าเมื่อจบฤดูกาลตำแหน่งของเราจะไปอยู่ตรงไหนยังมีเกมให้ลงสนามเล่นอีกมากมาย นี่ก็ถือว่าเป็นกระแสที่เดือดมากๆครับจากการให้สัมภาษณ์หลังเกมของอเล็กซานเดรกามาผู้จัดการทีมของบุรีรัมย์ที่ย้ายข้ามฝั่งจากเมืองทองกลับไปคุมทีมที่เขาเคยคุมมาในอดีตอย่างบุรีรัมย์นั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของมาริโอ ยูรอฟสกี้คนนี้นะครับเขาก็ได้ปั่นเหมือนกันครับก่อนเกมเขาก็บอกว่าผมเกิดมาจากเมืองทองไม่มีทางย้ายข้ามฝั่งไปบุรีรัมย์นี่คือคำพูดของเขาในการออกมาแสดงจุดยืนว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทางย้ายข้ามฝั่งไปร่วมงานกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะฐานะอะไรก็ตามนะครับซึ่งทางด้านของมาริโอ ยูรอฟสกี้คนนี้ทำผลงานได้ดีครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งคุมได้เพียงแค่สองเกมครับเกมแรกเนี่ยเอาชนะโปลิสเทโร เอฟ ซี ไปได้ สามหนึ่ง เกมที่สองเนี่ยก็พาลูกทีมบุกไปเอาชนะบุรีรัมย์ไม่ถึงถิ่นสามประตูต่อสองเก็บหกแต้มเต็มทำให้แฟนๆของกิเลนพยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นยิ้มแก้มปริกันไปเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางด้านของมาริโอ ยูรอฟสกี้เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่เข้ามารับงานคุมทัพเมืองทองแล้วนะครับว่านี่เนี่ยมันเป็นฝันที่เป็นจริงเขาต้องขอขอบคุณสโมสรเมืองทองสำหรับโอกาสมหัศจรรย์นี้ผมสัญญาว่าจะทำงานหนักทุ่มเทเพื่อนำชัยชนะมาให้พวกเราและจะพยายามเก็บแต้มให้ได้ทุกนัดขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับทางด้านของยูรอฟสกี้คนนี้เนี่ยได้เข้ามาคุมทัพกิเลนพยองต่อจากอเล็กซานเดรกามาที่กามาเนี่ยไปคุมบุรีรัมย์และเขาก็เข้ามาคุมทีมแทนนะครับเพราะกามาเนี่ยทำผลงานได้ย่ำแย่ครับในเกมก่อนที่จะย้ายออกไปคือแพ้ต่อตราดคาบ้านไปหนึ่งต่อศูนย์ทำให้ทางผู้บริหารของเมืองทองแต่งตั้งมาริโอคนนี้ เข้ามาเป็นโค้ชในที่สุดนะครับทำงานร่วมกับดารินรีดผู้อำนวยการอะคาเดมี่แล้วก็ยังมีดานโยเซียกาที่เข้ามาคุมโค้ชรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของทีมครับซึ่งด้านของมาริโอเนี่ยก็เคยผ่านการอบรมระดับโค้ช C License มาแล้วที่ประเทศบ้านเกิดที่มาซิโดเนียแต่การก้าวขึ้นมาคุมทัพกิเลนผยองเนี่ยด้วยเงื่อนไขกำหนด license ขั้นต่ำของหัวหน้าผู้ฝึกสอนในระดับไทยลีกเนี่ยต้องระดับ A หรือ Pro License เท่านั้นทำให้ต้องใส่ชื่อของคุณอุทัยบุญเหมาะที่จบ A License เอ เอฟ ซี แทนในการลงทะเบียนกับบริษัทไทยลีกจำกัดนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกาม่าถึงออกแนวจิกกัดมาริโอคนนี้เล็กๆน้อยๆครับวันนี้ผมจะพาไปดูเส้นทางและประวัติการค้าแข้งของเขาว่าจะต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าที่มาริโอคนนี้จะกลายมาเป็นตำนานของเมืองทอง มาริโอ ยูรอฟสกี้ครับเป็นเด็กผู้ชายที่เกิดที่เมืองเบลเกรดเมืองหลวงของยูโกสลาเวียเขาเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมชื่อดังในบ้านเกิดโดยมีความฝันว่าอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพกับทีมทีมนี้ให้ได้แต่แล้วก็ต้องล้มเลิกความคิดนี้ไปและตัดสินใจย้ายออกจากเรดสตาร์เบลเกรดทีมดังในเมืองหลวงของยูโกสลาเวียแต่แล้วครับเขาก็ต้องล้มเลิกความคิดนี้ไปและตัดสินใจย้ายออกจากทีมเรดสตาร์เบลเกรดทีมที่เขาอยู่มาตั้งแต่วัยเด็กที่เขารักอย่างมากเขาเนี่ยถูกเรดสตาร์เบลเกรดครับถูกปล่อยยืมไปตลอดเลยนะครับมันจะเป็นการไปอยู่กับมาราเดโนวัชรวมไปถึงการอยู่กับโซปอตสุดท้ายเขาตัดสินใจย้ายทีมไปอยู่กับเบซานิยาในปี สองพันสี่ แล้วก็เล่นได้เพียงแค่ สาม ปีก่อนที่จะย้ายไปสู่วอชโวดีนาในปี สองพันเจ็ด ก่อนที่ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเขาเนี่ยตัดสินใจย้ายข้ามลีกกันไปเลยทีเดียวนะครับตอนแรกเนี่ยอยู่ในลีกเซอร์เบียหรือว่ายูโกสลาเวียนั่นแหละครับเมื่อวัย ยี่สิบหก ปีครับ มาริโอคนนี้เนี่ยตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายในลีกนอกประเทศกับสโมสรเมทาริชโดเนสในยูเครนนั่นเองโดยเขาเนี่ยลงเล่นในเพียงแค่เจ็ดนัดเท่านั้นซึ่งเขาก็รู้สึกผิดหวังและเจอปัญหามากมายอยู่พอสมควรที่การเดินทางในครั้งนี้มันไม่เป็นดังที่คิดเอาไว้เขาจึงคิดว่าอยากจะออกเดินทางท่องเที่ยวมายังประเทศไทยเพราะเขาอยากลองมาเที่ยวที่ประเทศแห่งนี้สักครั้งในชีวิตโดยเขาเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็มาตามรอยภาพยนตร์ที่เขาชื่นชอบอย่าง The Beach และก็ The Hangover สอง แต่แล้วเขาก็เกิดเปลี่ยนใจกระทันหันและไม่ได้เดินทางมาเที่ยวที่ไทยครับ ซึ่งปัญหาที่เขาพบเจอตอนเล่นอยู่ในลีกยูเครนเนี่ยก็มีปัญหามากมายครับสโมสรมีปัญหาเรื่องของการเงินลีกหยุดการแข่งขันการเล่นฟุตบอลที่นั่นเต็มไปด้วยความกดดันท้ายที่สุดครับมาริโอ ยูรอฟสกี้ตัดสินใจย้ายข้ามทวีปมายังลีกที่เขาเคยคิดอยากจะมาท่องเที่ยวนั่นคือประเทศไทยโดยเขาครับได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดร่วมงานกับคนบ้านเดียวกันอย่างสลาวิซาโยคาโนวิชกุนซือชาวยูโกสลาเวียหรือว่าเซอร์เบียในปัจจุบันนั่นเองโดยมาริโอครับได้พูดถึงประสบการณ์ว่าตอนที่ผมย้ายอยู่ที่เมืองทองในปี สองพันสิบสอง เนี่ยผมรู้ว่าตัวเองเก่งนะจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นนักเตะต่างชาติผมค่าเหนื่อยแพงแต่สิ่งที่ผมต้องเจอ ผมย้ายมาร่วมทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะทีมชาติไทยเป็นนักเตะระดับตำนานของไทยลีกและพวกเขามีอำนาจในห้องแต่งตัวสิ่งที่ผมต้องทำคือการพยายามทำตัวให้สงบเสงี่ยมมากที่สุดไม่วางตัวกลางทำตัวเป็นขาใหญ่หลังจากนั้นก็ค่อยๆพิสูจน์ตัวเองในสนามซ้อมในการแข่งขันและก็จะเป็นที่ยอมรับเองในที่สุดอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายคุณมักเจอปัญหาการทำงานในห้องแต่งตัวอยู่ตลอดเพราะในโลกของฟุตบอลคุณอยู่ในทีมที่ผู้ชายอย่างน้อย ยี่สิบสอง คนเป็นเพื่อนร่วมงานและทุกคนคิดว่าตัวเองเก่งและดีพอที่จะได้ลงสนามนั่นเองสิ่งที่ตัวเราต้องทำเนี่ยคือทำงานอย่างเป็นมืออาชีพทำงานให้เต็มที่ที่สุดผมไม่จำเป็นต้องออกไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมทีมแต่เราจำเป็นต้องทำงานของเราให้ดีรู้จักหน้าที่ของตัวเองไม่ไปสร้างปัญหาให้กับใครนี่คือการพูดถึงในการที่ย้ายมาเล่นไทยลีกทำยังไงถึงจะเล่นไทยลีกให้ได้ดีของมาริโอ ยูรอฟสกี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีนักเตะฝีเท้าดีๆดังๆมากมายครับมาจากพรีเมียร์ลีกก็มีลีกดังๆก็มีแต่สุดท้ายพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เพราะมีอีโก้สูงเกินไปนะครับทางด้านของยูรอฟสกี้เนี่ยได้เข้ามาสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ไทยลีกแบบไร้พ่ายตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาร่วมการแข่งขันซึ่งเขาเนี่ยอยู่กับทีมเป็นเวลาสามปีลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนัดทำไปถึงห้าสิบเก้าประตูและก็ได้สร้างชื่อเสียงและความเกรียนต่างๆนานามากมายตามแบบฉบับของยูรอฟสกี้แต่เขาก็โดดเด่นในเรื่องฝีเท้าเช่นกันนะครับเขามีขาซ้ายที่ยอดเยี่ยมและยิงแม่นราวกับจับวางทั้งยิงทั้งจ่ายเขาทำได้ดีแบบสมบูรณ์แบบแต่งานเลี้ยงมันก็ย่อมมีวันเลิกราแหละครับเขาเนี่ยตัดสินใจย้ายออกจากเมืองทองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากจบปี สองพันสิบสาม เขาเนี่ยเคยได้รับข้อเสนอจากทีมในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีการพูดคุยอย่างจริงจังเกี่ยวกับการย้ายทีมในครั้งนั้นแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจอยู่ที่ไทยต่อไปเพราะเขามีความสุขกับการเล่นฟุตบอลที่เมืองไทยถึงจะได้เงินน้อยกว่าที่ญี่ปุ่นแต่ถ้าคุณมีความสุขกับการทำงานคุณไม่จำเป็นต้องย้ายออกไปผมรู้ว่าประเทศไทยคือประเทศที่เหมาะสมกับผมในฐานะนักฟุตบอลนี่คือคำพูดแค่นี้ก็ได้ใจแล้วสำหรับของมาริโอ ยูรอฟสกี้ซึ่งสุดท้ายครับเขาก็ได้ย้ายออกจากเมืองทองอยู่ดีโดยย้ายไปยังแบงคอกแบบไร้ค่าตัวและได้ไปร่วมงานประสานงานกับเหล่าสตาร์ดังของทีมแบงคอกมากมายครับทั้งจักรพันธ์พรสายมิก้าชูนวลศรีลีซอธีรเทพวิโนไทยสรวัตรเดชมิตรและอีกหลายๆคนซึ่งถึงแม้ว่าตอนที่เขาเนี่ยย้ายไปที่ทรูแบงคอกนั้นเขาจะอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วแต่เขาเนี่ยก็ยังโชว์ทักษะฟุตบอลอันชั้นยอดให้กับแฟนบอลชาวไทยได้รู้สึกว้าวตลอดโดยเขาเนี่ยเข้ามาอยู่กับ True Bangkok เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น แต่ทำไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูในทุกรายการก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายทีมอีกครั้งโดยคราวนี้เขาย้ายทีมไปร่วมทัพกับ Bangkok Glass เอฟ ซี หรือว่า บี จี ปทุมในปัจจุบันนั่นเองโดยเขาเนี่ยย้ายไปร่วมงานกับโจเซฟเฟเรที่ขยับงานจากผู้ช่วยโค้ชรับตำแหน่งกุนซือใหญ่ของ บี จี ซึ่งในปีนั้นเนี่ย บี จี ได้ทุ่มซื้อนักเตะฝีเท้าดีๆเข้ามาสู่ทีมมากมายครับทั้งเฟเดริกเมนดี้จากเจจูยูไนเต็ดโรบินโฮมจากวาสลุน ไอ เอฟ วิทยาหมัดล้ำจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดทิติพันธ์พ่วงจันทร์จากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและยังได้ร่วมงานกับแนวรุกที่ดีที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับอย่างสุรชาติสารีพิมพ์และก็ชาตรีฉิมทะเลหัวหอกวัยเก่าพร้อมมาเป็นเจ้าเวหาซึ่งดูจากขุมกำลังเนี่ย บี จี ในชุดนี้พอจะเป็นม้ามืดในการลุ้นแชมป์ไทยลีกได้เลยทีเดียวหรือไม่อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะจบไม่ต่ำกว่าที่หกแน่ๆแต่แล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับตาลปัตรกันหมดครับบางกอกกลาส เอฟ ซี จบที่สิบสี่มีสี่สิบสองแต้มโดยในปีนั้นเนี่ยไทยลีกเอาทีมตกชั้นทั้งหมดห้าทีมครับทำให้ บี จี ต้องตกชั้นไปพร้อมกับโปลิสเทโรราชนาวีอุบล ยู เอ็ม ที และ Air Force ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางกอกกลาสหรือว่า บี จี ทีมนี้เนี่ยแล้วก็ชัยนาทมีสี่สิบสองแต้มเท่ากันนะครับสองทีมนี้แต่ head to head เนี่ยชัยนาทดีกว่าเลกแรกเนี่ยชัยนาทเสมอ บี จี มา หนึ่งหนึ่ง เลกสอง บี จี ดันได้แพ้ต่อชัยนาทสองต่อห้าทำให้ บี จี ต้องตกไปสู่ไทยลีกสองซึ่งในฤดูกาลนั้นครับถึงแม้ว่า บี จี จะตกชั้นมาริโอ ยูรอฟสกี้ก็ทำไปได้สี่ประตูเลยทีเดียวโดยในตอนนั้นครับเขาอยู่ในช่วงที่คิดว่าจะแขวนสตั๊ดดีไหมเพราะอายุก็ปาเข้าไปสามสิบสามแล้วแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจย้ายกลับมายังบ้านหลังที่สองของเขาที่ได้สร้างชื่อขึ้นมาที่เมืองไทยนั่นคือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและเขาก็มาเล่นในช่วงระยะเวลาสั้นๆไปห้าเกมและก็กลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดตั้งแต่ช่วงเลกที่สองในฤดูกาล สองพันสิบเก้า และก็แยกทางกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหลังจากจบเลกก่อนที่เขาจะตัดสินใจอำลาสนามอย่างเป็นทางการครับซึ่งถ้าพูดถึงมาริโอ ยูรอฟสกี้เนี่ยเขาก็ได้สร้างสถิติมากมายและก็เรื่องราวให้น่าจดจำเยอะมากมายครับทางด้านของเกรียนโอหรือว่ามาริโอ ยูรอฟสกี้คนนี้ครับมีสถิติเล่นกับสามสโมสรในไทยลีกครับเล่นกับเมืองทองสองรอบทรูแบงคอกแล้วก็ บี จี ปทุมตลอดแปดปีที่ผ่านมาครับลงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนัดทำไปเก้าสิบสามประตูแล้วก็มีหนึ่งแชมป์ไร้พ่ายกับกิเลนพยองเป็นเครื่องการันตีฝีเท้าแล้วก็ความสำเร็จและหนึ่งในสถิติที่ยังไม่มีใครทำได้เหมือนเขาก็คือว่ายูรอฟสกี้เนี่ยเป็นผู้เล่นคนแรกและคนเดียวในไทยที่ยิงได้ถึงแปดนัดติดต่อกันในลีกสูงสุดโดยสถิตินี้นะครับเกรียนโอเนี่ยทำไว้เมื่อตอนเล่นให้กับ บี ยู ในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้เหมือนกับเขาเลยสักคนนะครับรวมถึงยังมีวีรกรรมต่างๆนานามากมายครับหนึ่งในท่าดีใจที่เกรียนที่สุดของไทยลีกครับท่าดีใจนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม เกมที่เมืองทองเนี่ยบุกไปเยือน ที โอ ที นาทีที่ สามสิบห้า ครับมาริโอ ยูรอฟสกี้กดประตูที่สองของตัวเองได้และเกรียนโอคนนี้แสดงท่าดีใจแบบเกินเหตุครับด้วยการถอดกางเกงที่ใส่อยู่แล้วเอาขึ้นมาคลุมหัว ซึ่งท่าดีใจนี้สร้างทั้งเสียงหัวเราะและเสียงบ่นด่าของแฟนบอลบางส่วนในพร้อมๆกันรวมถึงยังเป็นการดีใจที่ทำให้เขาเนี่ยรับใบเหลืองใบที่สองและก็เป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนามไปด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับท่าดีใจนี้ยังเป็นภาพจำของแฟนบอลจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียวครับ โดยในตอนนี้ครับภาพความเกรียนในอดีตเนี่ยมันได้หวนกลับมาอีกครั้งแต่มันคือความมันในอารมณ์ของชายคนหนึ่งที่มี passion ที่สูงมากในเกมการแข่งขันก็ต้องมาดูนะครับว่าบทบาทในการเป็นนักเตะเกรียนโอมาริโอ ยูรอฟสกี้คนนี้นั้นสุดยอดอยู่แล้วการมาเป็นโค้ชมาเป็นผู้จัดการทีมของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเขาจะสุดยอดและก็ยอดเยี่ยมทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนก็ต้องรอดูกันไปยาวๆนะครับว่ามาริโอ ยูรอฟสกี้ครับชายที่เกิดที่ยูโกสลาเวียแต่พอมีการแบ่งแยกประเทศแล้วเล่นให้กับมาซิโดเนียนั้นเขาจะทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนในฐานะการเป็นผู้จัดการทีมของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและนี่ก็เป็นเรื่องราวของมาริโอ ยูรอฟสกี้โค้ชสุดเกรียนผู้เป็นที่รักของแฟนบอลเมืองทองเรื่องเด็ดเจ็ดยับวันนี้ลาไปก่อนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ